ดิฉันนางสมพรโยธกา ประธานกลุ่มข้าวแปลงใหญ่อำเภอเมืองสรวง จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เกลือก็จะเล่นไปอยู่หม่องน้ำกับน้ำตาลไปอยู่คนละแก่ มันจะออกจากกัน
ไหว
อืม
มันยานน้ำมัน
ล้างเทือเลียนออกจากกันแต่ตอนเขาลงหมองตากเลย
อืม
มันขึ้นอยู่กับว่า หั่นเฮาเอาไอเอา เอาซุ่มนั่นส่วนมากเขาจะปั่นแม่นบ่
อืม
แม่นปั่นกอง หรือแม่น พวก พวกกาแฟพวกหยังจังสิ ทดลองมาหมดแล้ว
บ่ได้
สีต่างๆที่เขาทำคือสีผสมอาหารนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นสีน้ำไอเป็นสีใบเตย เป็นสีใบเตย เป็นสีไอกาแฟสีโอวัลตินหรืออะไรน่ะ มันจะเป็นสีผสมอาหาร
อืม
คือเขาก็ใส่นิดเดียวที่เป็นนี่หรือบางคนเขาไม่ใส่เลยเขาใส่สีผสมอาหารอย่างเดียว
อ๋อ
มันจะไม่ทำให้ข้าวเราหอม อันนี้มันหอมแตงโม กะทิสองร้อยนี่คือสูตรสูตรข้าวสองกิโลนะคะ ถ้าเราจะทำกิโลเดียวเราต้องหารสองในสูตรนี้ นี่ก็คือสูตรข้าวสองกิโล
ข้าวเหนียวหนึ่งได้ไหมคะสองโลหรือว่าข้าวสาร
ไม่ไม่ไม่ ข้าวสารค่ะ
อ๋อจ้ะ
ข้าวก่อนนึ่งก่อนแช่สองกิโล
ค่ะ
น้ำกะทิสองร้อย ถ้าเกินไปนิดหน่อยไม่เป็นไร ถ้าสะดวกก็คืออัมพวามันจะมีสองร้อยห้าสิบกรัมใช่ไหม เราใช้ขวดน้อยเลย โดยที่เราไม่ต้องมาทำมาชั่งมาอะไรมันวุ่นวาย นี่เราชั่งเราต้องไปล้างถ้วยไง สองร้อย
ก็ต้องสั่งเลยถุงเลยถุงเลยก่อน
นี่แหละเขาก็ซื้อหน่อยแล้วเลี้ยงไว้สองถ้วย วันนี้เขาอยากเฮ็ดแบบบางคือเขาเลี้ยงเม็ดนั่น
ไม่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 
เพราะยังต้องที่แหละไปสิละ
เอา โอ้ยแต่ก่อนเขาก็ว่าข่อยจะขายขนมมัน
เดี๋ยวเราออกมากันเลยสิสอนอันมาอีกค่ะว่าได้นะ
ว่าว่าว่าถนัดไม่ไม่ไม่
ค่ะ วันนี้สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ที่ กลุ่มทำข้าวแปรรูปนะคะ
อ้วนไปหนาเราแบบ
ใจหลายไปไหน
ครับ เขาแล้วเขาก็ใส่ตัวนี้เขาบ่ได้ลงทุนหลาย
แต่ว่าเฮาหัดอย่างใช่ไหมจ๊ะ
เอ่อติดติดสติกเกอร์ดีๆแล้วก็อาจจะหายางหรือว่าใส่ไอ้ไอ้ฝ้อยเหล็กฝ้อยสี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 ทองมาพันๆให้มันดูดีเนาะเพราะว่าอีหยังฮู้บ่คะอันนี้มันแกะแล้วมันมันเก็บบ่ได้
รัดอย่าง อ่า
มันมัดบ่ได้
ถุงนี้มัน ถุงนี้ถ้ามันมันจะมีถุงแก้วแบบนึงแบบนี้นี่ ที่มันเป็นกลมๆเคยเห็นปะ
อ่า
แล้วเขาเจ้าจะมีไอ้แนวรัดที่เป็นสีทองสีหยังน่ะ
เออนั่นแหละ
แต่ว่าถ้ามันเป็นถุงกลมหาซื้ออยู่กาฬสินธุ์บ่ได้กำลังจะเฮ็ดแพ็กเกจนั่นแหละแต่ว่ามันมันหาบ่ได้
แมคโครเบิ่งแมคโครเบิ่งดูค่ะมีบ่แมคโครบ่มีกันอ๋อใน Shopee มีบ่เพีย
บ่มีค่ะ ไปหาเบิ่งแล้วมันบ่ได้
ต้องการติดต่อสินค้าที่เราผลิตเช่นข้าวเขียวน้ำนมข้าวกล้องงอกข้าวขาวธรรมดา ข้าวกล้องธรรมดาก็ แล้วก็ปลาส้มปลาแดดเดียว ข้าวแตน ก็สามารถติดต่อที่เบอร์ของประธานได้ค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด นางสมพรโยธกาประธานกลุ่มข้าวแปลงใหญ่อำเภอเมืองสวง แล้วติดต่อผ่านสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดได้ค่ะสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นพี่เลี้ยงของกลุ่มได้ทุกเรื่องที่เราผลิตมาหน่วยงาน ต่างๆที่สามารถ เชื่อมก็เป็นสภาเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นตัวเชื่อมให้เราได้เข้าหาหน่วยงานทุกๆที่ค่ะ